เมื่อมีคนถามทำไมลงคลิปช้าทุกคนดูนี่นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยอ่ะวันนี้วันที่สิบห้าแล้วนี่ ผมเพิ่งลงคลิปเออเอาผล dark ไปตบมังกรมาเองอ่ะวันที่สิบสี่ใช่ปะ นะโอเคโอเค ก็หลังจากที่ผมลงคลิปนั้นไปนะครับก็มีคนขอมาเยอะมากว่าจะให้เอาผลมังกรเนี่ยไปตกผล dark คืนนะครับผมเขาบอกว่าผล dark อ่ะมันชนะทางมังกร ผมก็ไม่เออเออ เอฟ ซี เหรอเออขอขอบคุณครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าทุกคนคิดอะไรกันอยู่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ผมไม่น่าไม่น่าใช่นะที่แบบผล dark ชนะมังกรได้ คือตั้งแต่ผมเล่นมังกรมาครับผมผมก็เจอ dark อยู่นะผมเคยเจอ dark อยู่แล้วคือเจอสามสี่คนแล้วแหละ แต่ก็ไม่เห็นมีใครแบบฆ่าผมได้เลยอ่ะอืมขอแบบ dark โหดๆเนี่ยวันนี้ผมมาเลยแบบกำเนิดคลิปนี้มาผมเอาผล dark เนี่ย มาตบผลมังกรเลยเอ้ยไม่ดิเอามังกรเนี่ยไปตบผล dark โชว์เลยก็อยากให้ทุกคนแบบลบคำสบประมาทที่ว่าผล dark ชนะผลมังกรเนาะ ก็ตอนนี้ผมค่าหัวผมอยู่ที่สี่ล้านไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้กิวเราอยู่ที่ สี่สิบห้าล้านนะครับผมตอนนี้สมาชิกในกิวผมมีแค่ แปดคนครับใช่มีแค่แปดคนนะในกิวอ่ะก็คือมีคนขอ test เยอะมากแต่ก็ไม่มีใครผ่านเลย <laughs> ไม่มีใคร test กิวผ่านเลยอ่ะโอ้ เอฟ ซี อยู่นั่นแหละกดยิ้มไปให้อะ ไม่มีใคร test ผ่านเลยอะครับ ก็ ผมขอโหดๆหน่อยนะใครที่จะมา test อะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมจะฆ่า dark ได้กี่ตัวนะครับผม <laughs> โทษทีนะครับทุกคนเนื่องจากผมอะอัดคลิปเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้ว แต่ในคลิปนั้นอะเจอผล dark แค่ครั้งเดียวผมเลยเปลี่ยนว่าผมจะเอามังกรเนี่ยตบคนทั้งเซิร์ฟแทนนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่อัดมาเนี่ยไม่เจอผล dark เลยเจอตัวเดียวอะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันหนีไปไหนแล้วนะค่าหัวตั้งโอ้โหค่าหัวมันตั้งสี่ล้านเยอะกว่าผมอีกดูมันหนีดูมันดูมาเปิดผมก่อนแล้วก็หนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่านะอย่านะใจเย็นใจเย็น มันไปแล้วว่าทันไหมเนี่ย ว่าจะแปลงร่างนะครับน่าจะแปลงร่างทันอยู่ เลือดผมยังเต็มอยู่เลยอ่ะเฮ้ย เอ้า มันหายไปไหนวะ อ่ะเรามาเซิร์ฟใหม่แล้วไอ้เซิร์ฟเมื่อกี้ไม่มีคนเลยอะครับเราขอมาเซิร์ฟใหม่นะ อุ้ยตกใจหมดเอ้ยมังกรเฮ้ยมังกรตีกับใครอะ มังกรมันตีอยู่กับใครอะครับ เหมือนจะเอ้ยเหมือนมีคน พี วี พี กันอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขอลัดขอลัดเหมือนจะตายมันใกล้ตายแล้วขอลัดขอไม่ทัน เปล่าครับผมคงแค่จะมาดูเฉยๆผมไม่ได้จะมาลัดครับ มัน มันคงไม่ทำอะไรเรานะ อ่าอ่าได้เล่นก่อนเองนะได้ไปไหนไปไหนเอาเอาเอามันหนีไปไหนเอามา skill ใส่ผมแล้วมันหนีไปไหนอะทุกคน เอาอะไรของเขาครับเนี่ย ไปแล้วเหมือนเขาจะหนีเข้า safe นะอ่า ตีคนอื่นต่อหน้าต่อตาอ่าทำลายคนอื่นเหรอไปไหนมันเฮ้ยมันเข้า safe อะเอาแล้วหมด พี วี พี พอดี อืมคนนี้ไม่เป็นไรนะเขาปิด พี วี พี อยู่ อ่าออก safe อย่างนี้ออก safe อย่างนี้ ตายสิครับใครให้ออก safe ใครบอกให้ออก safe ไม่ไม่โดนไม่โดน C skill C นี่ครับผม skill C คือ skill ที่ทำมาหากินของมังกรเลยคือแม่งโคตรแรงแรงมากๆครับผมแนะนำเลยนะผลมังกรเนี่ยใครจะเล่นนะผมมันเล่นง่ายแล้วก็โกงด้วย คือเราไม่ต้องเล่นโหดมากครับอืมจริง แต่ผมก็ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นผลมังกรนะถ้ามันมีผลความมืดขายผมก็จะเปลี่ยนเป็นผล dark เหมือนเดิมนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาอย่างนี้โดนสิจ้า <laughs> เนี่ยทุกคนถ้ามันพุ่งมาอย่างนี้คือโดนเลยอะครับ คือผลมังกรอะผมขอแนะนำนะถ้า พี วี พี อะให้ มันก็แล้วแต่ผลด้วยว่าเราเล่นผลอะไรนะ แต่ผล dark คือผล dark ดีสุดก็คือเล่นบนอากาศนะครับถ้าเราเจอมังกรเราควรเล่นบนอากาศนะผล dark อะ อืมแต่คนนี้เขาน่าจะเล่นแปลกๆอ่าแปลงร่างแปลงร่างผมเคยสอนไว้ว่าให้หนีเอ้า เฮ้ยมันมันมันดิ่งแล้วตกเคยสอนว่าถ้าแปลงร่างให้หนีนะครับแต่ถ้าเลือดเขาน้อยเราแบบบวกก็ได้นะถ้าแบบคิดว่าจะ one shot เขาได้นะครับอย่างเช่นอย่างนี้ผมขอเอามังกรบวกกับเขาหน่อยละกันอืมเจ็บไหม นี่มันมังกรข้อเสียคือมันต้องรอ cooldown อ่ะแล้วเราวิ่งไปวิ่งมามันช้า ถ้าเขามังกรหมดเขาน่าจะตายนะครับดูจากทรงแล้วผมคำนวณไม่หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมังกรเขาหมดช้าจังน่าจะหมดแล้วเออหมดเรียบร้อยไปไหนไปไหนนี่ warp มาข้างหลังอ๋อ Z ปังพูดผิดพูดผิด skill X นะครับผมแล้วก็ Z ต่อครับผมอ่าโดนปะมันโดนไหมอ่ะกด น่าจะโดนนะใกล้ตายแล้ว <laughs> เฮ้ยเขาวิ่งไปหาที่ตายนะครับถ้าเราวิ่งไปนู่นอืมเรียบร้อย หกพันแล้วเนาะ เออผมขอแนะนำนะครับใครที่แบบเจอผลมังกรไล่เราไม่ควรไปที่แบบเนี่ยที่พื้นนะครับเวลามังกรยิงอ่ะยิงลงพื้นอ่ะมันจะยิงง่ายกว่าอยู่บนอากาศนะผมแบบพูดไปเลย เผื่อใครที่เจอมังกรไล่นะครับและคนนี้ อืมใช้ผลอะไรอ่ะ ขอตีหน่อยขอตีหน่อย เราจะไม่เปิดฮาคิตีเขานะครับโอเคคนนี้เขาปิด พี วี พี คือถ้าผมเปิดฮาคิมันจะตีเข้าเนาะผมแค่อยากอันนี้ผลควันผมแค่อยากจะฆ่าความมืด คืออยากจะโชว์น้องๆไปเลยอ่ะเนาะก็คือแบบ ผลมังกรก็โตผล dark ได้เหมือนกันไม่จำเป็นครับอืมมันเกี่ยวกับคนเล่นอ่ะก็อยากจะบอกไว้ว่ามันเกี่ยวกับคนเล่นอืม เอ้ย แล้วคนหายไปไหนหมดใครพิมพ์อะไรกันเนี่ย คนหายไปไหนหมดน่ะไม่มีคนให้ฆ่าเลยเอ้ยใครครับเนี่ยใครครับ คนคนเดียวกันปะแค่คนที่แล้วปะวะอ่า อืมผลมังกรอีกแล้วคนละคนกันนะครับแต่ใช้ผลมังกรอีกแล้วดูดิมังกรนี่คือเปิดทีเลือดครึ่งหลอดนะครับ ผมขอตั้งหลักก่อน ตั้งหลักตั้งหลักเนี่ยเราจะเล่นแบบช้าๆนะครับเราจะไม่รีบเราเข้ามาใกล้เราปุ๊บเราก็ค่อย skill ใส่เขาแต่ตอนนี้ผมขอตั้งหลักก่อน ผมจะ dash รอบเนี่ย dash รอบเลยรอบไปกลมๆนี่เลย เราจะ dash รอบกลมๆเลยคือเนี่ยเขาจะดักเรานะครับทุกคนเตรียมดูผมจะพลิกให้ชนะโชว์เลยแบบจะพลิกแบบพลิกเกม X X ไม่โดนนะ ผมจะไม่ผมจะไม่ใช้ superhuman นะครับเดี๋ยวต่อให้เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเขาโหดผมก็จะใช้นะแต่ถ้าเขาเล่นแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ผมจะไม่ใช้นะก็คือจะต่อให้ ฮึบเอ้ย X ไม่โดนอีกแล้ว C C ต่อเอ้ย เขาได้อยู่นะเนี่ยคนเนี้ยเขาเล่นได้อยู่นะเล่นได้อยู่ แต่กักไว้ก่อนนะผมขอกักไว้ก่อนบินมาแล้ว บินมาอย่างนี้ฮึบฮึบ C เอ้ย X X พูดผิด ตามด้วย C ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อด้วย Z เล่นประมาณเนี้ยผลมังกรมันไม่ได้เล่นยากนะครับ ขอใช้ superhuman ด้วยละกัน ฮึบพุ่งพุ่งไม่โดน Z ต่อ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือคือคือไม่โดนกันเลยอ่ะคือตีกันไม่โดนเลย C ต่อ โอเคน่าจะโดนนะตามด้วย Z นะครับเนี่ยมังกรเล่นประมาณ สามสี่ skill เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูเชิงเขาก่อนรู้สึกว่าเขาน่าจะใกล้ตายแล้ว ไม่โดนอะ ไม่โดนอะเขาน่าจะใกล้ตายแล้ว คือถ้าเราแบบเนี้ยถ้าผมลุกเขานะครับเขาจะเริ่มโลกนะครับเพราะว่าเลือดเขาน้อยกว่านะถ้าผมลุกเขาอะ เราก็ควรแบบตามเขาเรื่อยๆตามให้ติดตัวเลยยิ่งดีนะครับ อ่าโดนอย่างนี้ผมจะกด X เฮ้ย X ไม่โดนได้ไงอะ เฮ้ย X ไม่โดนอะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยเขาตัด skill C ผมอะ ไปไหนอะ ถ้าเขาดีๆปุ๊บผมจะแปลงร่างแล้วก็ จะฆ่าเขาเลยแต่ตอนนี้เขายัง เฮ้ย เฮ้ยเลือดผมก็จะตายเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย คนนี้เอาเรื่องครับคนเนี้ยไหวอยู่คนเนี้ย แต่ผมน่าจะชนะ ดูจากทรงผมน่าจะชนะนี่ไง ก็ easy อะครับน้องๆก็เลือดเหลือห้าพันชิวๆนะ อืม ข้างหน้าเหมือนว่าจะมีคนบวกกันนะครับขอแจมหน่อยแลกกันนะ คือเนี่ยผมเข้ามาแล้วผมเจอลูกกิวในนี้พอดีนะครับผมแล้วลูกกิวผมน่าจะโดนลุมหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ๆผมจะฆ่าพวกนี้ให้หมดเลยสามตัวขอฆ่าหัวคนละตัวเลยได้ไหมลุมสามตัวเลยมันลุมผมสามคนเลยมันมาเป็นแก๊งแน่เลยครับอืมไม่เป็นไร สามหนึ่งผมก็ไหวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเฮ้ยมันแปลงร่างเป็นมังกร นี่นะครับทุกคนก็คือท่อนแปลงร่างเป็นมังกรที่ผมเคยสอนที่ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ควรแบบถอยไปตั้งหลักนะครับอ่าแล้วก็ควรถอยไม่ให้ skill เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะเหมือนเหมือนโปเลยทุกคน โปเฮ้ยแฮกเกอร์ดิดูดิคือแบบมันมันลอยบนอากาศแล้วมันแบบผม dash ปุ๊บแล้วมันก็ตามมาเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย hack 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 โอเคมันปิดแล้ว เฮ้ยแฮกเกอร์ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เพิ่งผมผมเพิ่งเคยเจอ นี่ไง นี่ใครบอกให้แฮก ใครบอกให้แฮก เฮ้ยไม่ตาย โอเคตาย นี่นะครับทุกคนชื่อมันนะครับ ไป report กันเลยนะครับ คือเล่นแฮก คือผมดูเลยว่าแฮกครับ เพราะว่าขามันลอยอากาศแล้วมันบินตามผมเรื่อยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวคนนี้ขอฆ่าคนนี้ก่อน ผมที่บอกไว้ขอฆ่าหัวสามตัวได้ไหม อ่า ออกมาอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยอ่า คนนี้รู้สึกเขาจะเอาโอเคมาสิ มา อ่า ใช้ผลความมืดด้วย พอดีเลย ใช้ผล dark พอดีเลย พอดี ขอฆ่านะ ขอฆ่า นี่ไง ไปไหน มันไปไหนอ่ะ นี่ โอเค เรียบร้อย ตาย <laughs> เขามาสามนะครับ เหมือนเขาจะมาสามคนนะ แคนเขาอะผมก็มาสอง ทำไมเหรอก็แคนผมก็มีแต่คนโหดๆอะนะ ก็อืม ก็มีแต่คนโหดๆนะที่เข้ามาได้อะ ส่วนใครที่ไม่โหดก็พัฒนาฝีมือต่อไปแล้วกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็จะเปิดคอร์สสอนและใครอยากมาฝึกก็นั่นแหละนะครับ มามาเป็นลูกศิษย์ผมได้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่พูด มันเป็นแบบเอ้ยสีดำด้วยนะ รู้สึกว่าแคนลูกแคนผมจะขอ พี วี พี ไม่สิ รู้สึกว่าเขาจะ พี วี พี กัน งั้นผมจะปล่อยให้ลูกแคนผมฆ่าเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะไปทางอื่นดีกว่า ก็ผมมั่นใจในฝีมือของลูกแคนผมนะครับ แต่ละคน คือโหดกันทั้งนั้น เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเหมือนผม ผมเจอผล dark นี่ไงทุกคน เจอผล dark จริงด้วย มา มา เฮ้ย skill ไม่เข้าเลยอะ โคตรถึก โคตรถึกไปว่าค่าหัวน่าจะเยอะน่าดู อืม เอ้ย ไม่โดน มันมีติดฮาคิออกไปเร็ว นี่ครับลูกแคนผม โอเค เขาจะไม่ยุ่งนะ อ่า คือแบบขอกันหนึ่งหนึ่ง มา อึ๊บ ไม่โดนอ่ะ ปัง อย่างนี้ อย่างนี้กดอากาศไป อุ้ย เขาลงล่างว่ะ เออ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเขาเล่นความมืดเขาไม่ควรมาบวกกับผมแบบนี้นะครับ ไม่ควรมาบวกตรงลานนั้นเนี่ยนะ คือเขาเสียเปรียบมากๆ นี่แบบนี้ แบบนี้เข้าใจไหม อย่าทำ ถ้า skill C มีแน่เขาเกือบตายได้เลยอะ ผมบอกก่อน เขาเกือบตายได้เลย ถ้าผมมี skill C อืม ว้ามาอย่างนี้ <laughs> นี่ทุกคน ใครบอกว่าผล dark ผล dark เอ้ย ผลมังกรจะสู้ dark ไม่ได้ ให้คลิปนี้บรรยายแล้วกันเนาะ ก็ไม่อยากจะโม้นะทุกคนเนี่ย ค่าหัวเขาตั้งห้าล้าน ทุกคนดูดิ ค่าหัวตั้งห้าล้าน คือค่าหัวเขาเยอะกว่าผมอีกนะ เดี๋ยวทุกคนว่าอันนี้อีก อืม นั่นแหละ เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าไม่ควรมาบวกกับผมตรงนี้ งั้นผมขอจับ ขอจับไหมล่ะ เนี่ย เขาขโมยผมทีคือครึ่งหลอดอะคือแรงมาก โบนัสของค่าหัวนะ โอ้โห แล้วลูกแคนมันมาบังอะไรครับ คุณการ์ดออกไปหน่อยครับ <laughs> ทำอะไร อ่า เรียบร้อย C ปุ๊บ ตามด้วย C เฮ้ย มันติดคาถาไฟของดาบเขาอะมันเลยกด C ค้างไม่ได้แล้วเมื่อกี้มันตัด ตัด ตัดของผมเลย ปึ้ง รู้สึกว่าเขาจะใกล้ตายเหมือนกันนะ เขาจะตายเหมือนกัน ขอ C อีกรอบนึงเอ้ย ไม่โดนอะ C ปึ๊บ ครั้งนี้น่าจะโดนอะเจ็บหนักเลย เฮ้ย รู้สึกว่าเซิร์ฟ ping ด้วยนะครับเนี่ย ผมขอแปลงร่างเป็นมังกรได้ปะ เดี๋ยวแบบให้เขาใกล้ตายก่อนแล้วค่อยแปลงร่าง อืม ไปไหน จะไปไหน นี่หนีละหนีละหนีละ step ประมาณนี้แหละครับหนีแล้ว <laughs> เรียกผล dark ก็คือมันหนีไปนะครับ โอ้โห แดบอย่างนี้ ปั้งโดน โดนปะเฮ้ยไม่โดน ไม่โดนอ่ะ โอ้โหหนีขึ้นฟ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรไกลโคตรไกล ไปไหนไปไหน โอ้โหแดบรัวๆผมจะดักทางทุกคน โดน ปักโดน นี่ไง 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 รู้สึกว่าเขาจะถอยยาวๆนะครับ ดูจากทรงเขาน่าจะสู้ไม่ได้ รู้สึกว่ามังกรผมจะหมดแล้ว ขออีกรอบนึง ไม่โดนมังกรหมด มังกรหมด เดี๋ยวไล่ต่อ ผมน่าจะไหวอยู่นะ ผมน่าจะมี skill บินนะครับ ผมตีบนฟ้าได้ เฮ้ยโดนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนนะ ที่จริงถ้าเราใช้พวก superhuman ตามขึ้นไปน่าน่าจะทันนะ แต่ผมขอแบบกักไว้ก่อน กักไว้ก่อน ใช้ skill C อย่างเดียว เฮ้ย F อย่างเดียวของมังกรนะครับ เนี่ย เอ้ยบินเขาหนีอ่ะเขาหนี เนี่ยทุกคน F ก็คือผล dark ครับ คือ มันข้อดีก็คือมันหนีไวแล้วก็เวลาบวกอ่ะมันเข้าไปบวกได้ง่ายนะครับ เข้าทั้งเข้าทั้งออกอ่ะมันง่าย มันเลยโกงนะครับ รู้สึกว่า เขาจะน่าน่าจะถอยยาวๆนะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ ซีอืมดักโดนปะไม่น่าไม่โดน ไม่นะ อย่านะ ไปไหน ขอดังก่อนเผื่อเขาแบบ ว้าวกับมันดูด เฮ้ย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 เข้า safe จะบอกนะว่าเข้า safe จะ อืม <laughs> โอ้โห เข้า safe นะครับทุกคนคนนี้นะครับเขาหนีเข้า safe นะ จบแล้ว นี่เหรอทุกคนความมืดที่โหดนักโหดหนาของทุกคนอ่ะ อืมงั้นก็วันนี้ผมก็มาลบคำสบประมาทของทุกคนได้แล้วเนาะที่ว่าความมืดโหดกว่าผลมังกรงั้นก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อืม
Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán.